ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ได้ยินกันมาตั้งแต่เกิด แล้วจะทำยังไงเราจึงจะรู้ว่ามันอะไรมันดีอะไรมันชั่ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็พระองค์ตรัสว่าอย่างนี้ ทำสิ่งใดแล้วไม่ต้องร้อนใจในภายหลัง สิ่งนั้นเป็นกรรมดี ถ้าทำสิ่งใดแล้วต้องร้อนใจในภายหลังน้ำตานองหน้า น้ำตาเช็ดหัวเข่า สิ่งนั้นเป็นกรรมชั่ว ก่อนจะทำอะไรนะคิดถึงผลสุดท้ายที่ไอ้ที่เราทำเนี่ย ทำเสร็จแล้วนะผลสุดท้ายมันจะเป็นยังไง ทำอะไร ให้คิดถึงผลที่จะตามมา ถ้าไม่คิดถึงผลที่จะตามมา ไม่ได้ เพราะเดี๋ยวมันจะเกิดเรื่องร้ายๆขึ้นมา เพราะฉะนั้น ถ้าจะทำอะไรให้รอบคอบให้คิดถึงแปดเรื่อง มรรคมีองค์แปด ถ้าจะให้รอบคอบต้องคิดแล้วก็ปฏิบัติด้วยมรรคมีองค์แปดแล้วจะรอบคอบ สะอาดระเบียบนั่นแหละมันไม่มักง่าย มันจะทำให้มีศีล แล้วมันก็มีความรอบคอบเป็นชุดตามมากลายเป็นปฏิบัติมรรคมีองค์แปดโดยไม่รู้ตัว หยุดเป็นตัวสำเร็จของหลวงปู่นะ มันต้องสะอาดและระเบียบมันถึงจะหยุด